หนึ่ง โอ้หนึ่งครับ นี่ออกล่าแต่เช้าครับ ออกล่าแต่เช้าลองเบิ่งเป็นยังไง สิมานคือเพิ่นบ่นะครับ นี่นะเอาสอง นะครับดอกมัน สวยงาม สวัสดีครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับมื้อนี้นี่ครับมาแต่เช้า เหลือตาเขาครับ เนี่ยมีแต่ดอกงามๆแต่ว่าบานเบิดนี่ครับ คุณก็แม่น นะครับ บานเรียบร้อยนี่ครับเห็ดระโงกเหลือง นี่ครับบานโอ้นี่เป็นไข่ก็มีนี่ครับนี่เนี่ยทางพี่ นะต้องเหลืองคุณ เอาเริ่มเก็บกูเลยบานนี้นี่ครับ นี่แหละครับมาแต่เช้ามื้อนี้แต่ว่าบานเบิดครับมื้อนี้ ครับบรรยากาศการหามื้อนี้ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน โอ้โอ้นี่ปาดนี่ครับ นี่ตัวนี้เป็นหมูเลยแต่ว่าหมูบาน หมูบานเพิ่นจงไว้ให้เพิ่นญาติว่า บ่ได้แกงน้ำเขา นี่แหละครับ
ระวังข้างหลังด้วยนะ
หาจนเจอเอาพออีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เจอเป็นไข่เป็นดอก น้อยๆกำลังบานกำลังขึ้น ดอก จุ่มๆนะครับตุ้มๆ หนึ่ง โอ้หนึ่งครับ นี่ออกล่าแต่เช้าครับ ออกล่าแต่เช้าลองเบิ่งเป็นยังไง สิมานคือเพิ่นบ่นี่ครับ นี่นะเอาสอง นี่ครับดอกมัน สวยงาม หามันด้วยนี่ มันสี่ด้วยนี่หาเลย สาม สี่ โอ้อยู่ในป่า นี่ครับนี่ หาตัวอยู่ไหน ห้าอยู่ไหนโอ้ย เกิดเปลี่ยนคนก็เห็นหมดเดี๋ยวเนาะ <laughs> เหมาะเลย นี่ตอนนี้เขาก็ได้ซ้ำนี่ มาแต่ตีห้าคุณมือนี่ <laughs> นี่ครับ เอานี่ครับพ่ออีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับเอา แบบตุ้มๆได้ละจุ่มๆจุ่มๆนี่มันลีอยู่นี่ก็บ่ปลาคือเก่า หนึ่ง สอง โอ้ นี่ครับ สาม ดอกนี่สวยงามเหมือนกัน โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เข้ากระตาได้ เนี่ย โอเค หาต่อครับ ละโงกบาน เอาคือเก่า นี่ครับ ไปรวมๆกัน เพื่อได้แกง นี่ครับ ซื้อเพิ่นมันบ่แซ่บ มันบ่คือมาหาเอง ได้บรรยากาศกว่ากันนะครับ ได้ฟีล นี่ครับ บานบักใหญ่เลย นี่ครับ เห็ดระโงกบาน ฮอยเพิ่นเคลียร์ไว้ เอา เพิ่นจ่งไว้ให้อยู่ ดอกหนึ่งก็เอา <laughs> เหลือตาเพิ่นดอกหนึ่ง เนี่ย เอา เนี่ยนี่ก็เอาคือกันละ รวมมิตรเถิด นี่ เบิ่ง ค้นคว้าตามล่าเห็ดระโงก นี่ครับ นี่บรรยากาศซอกเห็นเหมือนเดิม นี่ครับ แดดกำลังออกพุ่นครับ แสงกำลังออก ยุงก็หลายเหลือเกิน โอ้ จักยุงจัก อันนี้ก็ตื่นแต่เช้าคือกัน ยุงก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศกอเพ็ก แบบนี้สิเอิ้นต้นเพ็ก นี่ ขึ้นไปเทิงพุ้นไป ลุยพุ้นครับ ขึ้นเทิงภูเทิงผาคือเก่าครับ ค่อยๆไล่ขึ้น ไต่ขึ้น ปาด นี่ครับ ชุดนี้ นี่ครับ อยู่แบบโล่งๆเลย นี่ครับ โล่งๆเลย นี่ครับ เบิ่งเอา นี่ครับ บ่ได้ใกล้ใต้ต้นไม้เลย นี่ครับ นี่ โล่งๆเลย นี่ ดอกแบบสวย สวยๆ ปาด โอ้โห แจ็คพอตอีกแล้วครับ โอ้ย เพิ่งถึก โอ้ นี่ครับ นี่ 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 ตัวคนหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ พูด ดอกน้อยๆนี่ก็บ่ต้องเก็บก็ได้ มันมือใหม่มันก็สิเป็นขึ้นมาใหม่ นี่ ตัวนี้ดอกมัน นี่ นี่ ตัวเป็นไข่หน่อยก็เป็นคือกันนี่ <coughs> นี่ เอามันมานำกัน นี่ครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 <coughs> นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ผลงานครับ โอ้โห แบบโล่งๆครับ นี่ครับ ดอกแบบสวย แบบงามๆครับ โอ้โห กำลังขึ้นใหม่ๆเลย นี่ครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ เบาๆ <laughs> นี่ครับ เอา มันหมาน ไปต่อครับผม ปาด นี่ครับ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว รุ่นจุ่มๆ เกิดใหม่ นี่ครับ เอา หนึ่ง นี่ครับเอาเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยว นี่อีกโอ้ โอ้นี่ครับ แบบจุ่มๆ อยู่ในซอกหินครับตัวนี้นะครับ แบบเพิ่งออกใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเลย นี่ยังอันนี้อยู่เพิ่งออกมาจากไข่มัน ยังเปียกๆอยู่ เนี่ย โอ้โหไปต่อ หาดูอีกครับนะครับ <coughs> ที่ขึ้นมาทั้งภูเขานะครับเนี่ยมองลงไปก็จะ ต่ำลงไปวิวดีนะครับวิวสวยอยู่ นะครับพูดไกลๆคุณ ปาดนี่ครับพอเห็ดระโงกสีขาวครับรอบนี้ เป็นไข่ตุ้มๆเลยนี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่โอ้โห สุดยอดสุดยอดดอกนี้พิเศษจัมโบ้โอ้โห เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้โห <laughs> โอ้นี่ครับเอา โอ้สุดยอดเลย ปาดพี่น้องพี่น้องโอ้โหนี่ครับ ดอกนี้ มี5ดอกลวด ปาดครับเดี๋ยวทีมค้นหามาค้นหาต่อ นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเก็บเลยนี่โอ้โหนี่เก็บเลยนี่ ทีมค้นหามาสำรวจพื้นที่ต่อครับนี่ครับโอ้ นี่ครับไล่เบิ้งนี่ครับ เสียงน้ำตกนี่ครับ น้ำลำธาร ไหลจากทุ่งภูนะครับไหลจากที่ สูง หาที่ต่ำนะครับเสียงธรรมชาติเนาะเสียงน้ำตกนะครับ เสียงน้ำไหล ลำธาร ปาดนี่ครับดอกงามๆเหลืองๆใหญ่ๆ ผัดอยู่ในกลาง กอเผ็ก <laughs> นี่ครับโอ้โหคุณครับ เดี๋ยว มาสิ แม่สาวน้อย ปาด นี่ครับ ที่เด็ดอีกดอกหนึ่ง แม่สาวน้อย โอ้โห ปาด นี่ครับ เก็บคะแนนไปเรื่อย โอ้โห สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็ได้ เกือบเต็มตา ตาที่หนึ่ง ตาที่สอง ต้นก็เกือบได้หลายเติบเหมือนกัน นี่ แต่ว่าของเขาได้ของดี <laughs> นี่ นี่ครับ ที่เด็ดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด เอา พอได้กินอยู่ บ่ได้ซื้อเขาเพิ่นว่า มาหากินเองมันยังแซ่บ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ นี่ครับ นี่แหละครับ พาพี่พาน้องมาหาเห็ดระโงกนะครับ ขึ้นเขา เข้าป่า นี่ครับ พู้นละ พู้น อันนี้แหละครับ สวัสดีครับ ผมครับ